สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 17 กันยายน 2566 นะคะ เราก็มาส่งบิน 4 หนุ่มนะคะ เป็นงานโรงงานนะคะสำหรับคนไหนที่สนใจไปไต้หวันสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนไปไต้หวันมีอยู่ 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือลงทะเบียนสมัครงาน ตรวจโรคทำพาสปอร์ต วันเดียวเสร็จกลับบ้านได้เลย ขั้นตอนที่ 2 ก็คือมายื่นวีซ่าสแกนลายนิ้วมือนะคะ เจ้าหน้าที่บริษัทไปรับที่หมอชิตไปที่สถานทูตนะคะ หลังจากนั้นก็กลับบ้าน ขั้นตอนที่ 3 ลงมาบินเตรียมกระเป๋าเดินทางพร้อมสัมภาระลงมา พร้อมที่จะบินสู่ประเทศไต้หวัน สัญญาจ้าง 3 ปีนะคะ ถูกกฎหมายผ่านกรมแรงงาน หากสนใจไปไต้หวันสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0983944699 ค่ะ 0983944699 นะคะ ไม่ต้องเรียนภาษา มีรอยสักไปได้ ไม่ใช้วุฒิการศึกษา มีระบบผ่อนรองรับนะคะ ปรึกษาฟรีที่เบอร์โทรศัพท์ 0983944699 ค่ะ